Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about sweet words. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยชน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ sweets ก็คือของหวานนั่นเอง เพราะว่าเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง food and drinks ก็คือของหวานนะคะ So today don't forget your notebook, your pencil and also your color นะคะ วันนี้เราจะมีการทำแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆ โดยมีการใช้สีด้วยนะคะ ดังนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนนะคะ So if you're ready and I'm so ready and again, let's start. ข้อตกลงก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกันนะคะ 1. ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มรวมถึงของหวานในวันนี้นะคะ จากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Hello สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ Food and Drinks และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ศึกษาคำศัพท์เรื่องอาหารเครื่องดื่มและของหวาน มีการจดรายละเอียดของคำศัพท์ดังกล่าวนะคะ แล้ววันนี้อาจจะมีการทำแบบฝึกหัดหรืออาจจะมีการทำใบงานตามที่ครูผู้สอนชี้แจง โดยจะต้องทำให้เสร็จตามเวลาที่กำหนดนะคะนักเรียน ก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับของหวานนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มกันก่อนในหมวดของ Food and Drinks Words นั่นเองค่ะ วันนี้จะทบทวนอย่างเร็วนะคะ เพราะว่าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะ รูปที่ 1 มาดูกันเลยค่ะ Cheese cheese แปลว่า ชีสค่ะ คำที่สองค่ะ bread bread ขนมปัง รูปต่อมาค่ะ chicken chicken ไก่หรือเราสามารถแปลว่าเนื้อไก่ก็ได้ ถ้าเอา fried เข้ามาก็จะเป็น fried chicken ก็จะแปลว่าไก่ทอด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Egg egg ไข่ค่ะ แต่จากในรูปเนี่ยก็อาจจะเป็น fried egg ก็ได้นะคะ ไข่ทอดไข่ดาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ Coffee coffee กาแฟค่ะ Soft drink soft drink น้ำอัดลม Sandwich sandwich แซนด์วิชค่ะ Milk milk นม Hamburger hamburger ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ French fries French fries เฟรนช์ฟราย Noodles noodles ก๋วยเตี๋ยว Salad salad สลัดนะคะ Pizza pizza พิซซ่าค่ะ Spaghetti spaghetti สปาเกตตี้ Sushi sushi ซูชิ เข้ามาในหลาย ๆ รูปแล้วก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะ Sausage sausage ไส้กรอก Steak steak สเต็กค่ะ Fish fish ปลาหรือว่าเนื้อปลานะคะ คำนี้ยาวหน่อย lemonade lemonade น้ำมะนาวค่ะ Rice rice ข้าว อันนี้ของชอบของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เวลานักเรียนไปรับประทานปิ้งย่างกัน Seafood seafood อาหารทะเล Soup soup ซุปค่ะ Tea tea ชาหรือน้ำชาค่ะ Drinking water drinking water drinking water แปลว่า น้ำดื่มค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่หมวดของ sweets หรือจริงๆเราเรียกว่า desserts ก็ได้นะคะ คือของหวานค่ะ มาดูของหวานที่นักเรียนรู้จักกันแล้ว สามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันกันก่อนนะคะ รูปแรกค่ะ donut donut คืออะไรคะ โดนัทนะคะ มีหลายรสชาติ แต่ส่วนใหญ่ก็มีรสชาติหวานนะคะ ซึ่งเด็กๆชอบอยู่แล้วนะคะ Cake cake ขนมเค้ก Lollipop lollipop อมยิ้มค่ะ ในส่วนของอาจารย์ที่หรือคุณครูที่นำสไลด์ของครูแพรนะคะ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามารถกด pause หรือว่ากดหยุดก่อนแล้วให้นักเรียนฝึกสะกดพร้อมกันได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคำศัพท์จะอยู่ในหนังสือเรียนอยู่แล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ lollipop อมยิ้มค่ะ รวมถึงคำศัพท์ที่จะประกอบอยู่ในขนมหวานหรืออยู่ในของหวานแล้วก็จะเอามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ butter butter เนยค่ะ เมื่อกี้เป็น cake ใช่ไหมคะ คราวนี้ cupcake cupcake ก็คือ cupcake ค่ะ Ice cream ice cream ก็คือไอศกรีมนะคะ Cookies cookies คุกกี้ค่ะ Candies sorry candies candy นะคะ candy แปลว่าลูกอมค่ะ แต่อันนี้มี 3 เม็ดสามารถอ่านออกเสียงได้ว่า candies นะคะ Jelly jelly เยลลี่ค่ะ Chocolate chocolate ช็อกโกแลต Pancake pancake แพนเค้กค่ะ อันนี้บางส่วนจะมีการนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับขนมที่เป็นของต่างประเทศไม่ใช่ขนมที่นักเรียนพบเห็นทั่วไปในประเทศไทยนะคะ ตัวนี้นะคะเรียกว่า pretzels pretzels นะคะ ก็คือ pretzel นะคะคราวนี้เราเข้าสู่หมวดของ sweet exercise วันนี้เราจะให้ทำใบงานนะคะนักเรียนซึ่งเป็นใบงานที่เป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวกับ foods and drinks ก็คือเราจะใช้ความรู้เดิมคือความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงของหวานในวันนี้ด้วยเช่นกัน ลองไปดูใบงานดูนะคะว่านักเรียนจะสามารถทำใบงานและออกแบบใบงานได้สร้างสรรค์ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาดูนะคะ เห็นเป็นความว่างเปล่าแบบนี้ครูแพรจะให้นักเรียนออกแบบ Food Drinks and Sweet Map วันนี้จะให้ทำ Mind Map นะคะ ซึ่ง Mind Map นักเรียนสามารถ use your own imagination and your own creation ออกแบบคำศัพท์เอาเอง ไม่ใช่ออกแบบคำศัพท์เอาเอง ออกแบบ Mind Map ของตัวเองนะคะ แต่จะต้องมีองค์ประกอบครบทั้งคำศัพท์ของอาหาร คำศัพท์ของเครื่องดื่มและคำศัพท์ของของหวาน คราวนี้มาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของ Mind Map ครูแพรก่อน ซึ่งเราพูดกันแล้วว่าเราจะต้องออกแบบ Mind Map เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่มและของหวาน แล้วก็จะต้องมีหัวข้อเกี่ยวกับอาหารค่ะ food อะไรอีกเอ่ย drinks เครื่องดื่มแล้วก็ sweet ซึ่งนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำแบบครูแพรนะคะ ในการออกแบบเราสามารถออกแบบในรูปแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ใช้จินตนาการของตัวเองเป็นหลักนะคะ คราวนี้มาดูต่อนะคะ ครูแพรก็จะเพิ่มคำศัพท์เข้าไป ตรงหมวดของอาหารก่อนก็จะมี hamburger noodles ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีอีกเป็นซูชิ แต่ที่เราเรียนมาเราไม่ได้เรียนแค่นี้ถูกไหมคะนักเรียน นักเรียนสามารถเพิ่มเอาจนเต็มหน้ากระดาษได้เลยเป็นการทบทวนคำศัพท์นะคะ คราวนี้มาหมวดของ drinks เครื่องดื่มค่ะ ก็มี water น้ำเปล่าใช่ไหมคะ drinking หรือ drinking water น้ำเปล่า แล้วก็มี orange juice น้ำส้มที่เรียนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็มี milk นมค่ะ คราวนี้มาในส่วนของของหวาน sweet นะคะ ก็จะมีอันแรก cake อะไรอีก lollipop แล้วตามมาด้วย ice cream แต่ที่ครูแพรทำไว้แค่นี้เพราะว่าทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนว่าในส่วนของ Mind Map ครูแพรจะออกแบบเป็นแบบนี้ แต่นักเรียนสามารถใช้จินตนาการเหมือนที่แจ้งเอาไว้ ออกแบบในรูปแบบไหนก็ได้ แต่พยายามใส่คำศัพท์ให้ครบทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ คราวนี้ถ้าจะมีแค่คำศัพท์เฉยๆ ก็ดูเปล่าๆ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มทำไมคะ รูปภาพเข้าไป อันนี้เป็นส่วนของแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ noodles มีซูชิเห็นไหมคะ มันก็จะดูมีมิติและดูมีสีสันคือมี milk มีไอศครีม ซึ่งอาจารย์สามารถให้นักเรียนออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าบางคนไม่ชอบใช้คอมพิวเตอร์ก็อาจจะออกแบบโดยการเขียนเอาเลยก็จะสวยเป็นในอีกรูปแบบและเป็นการฝึกการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษไปในตัวค่ะ ดังนั้นวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้ขอมอบหมายชิ้นงานเลยนะคะ นักเรียนเป็นชิ้นงานที่เกี่ยวกับการสร้าง mind map แยกประเภทคำศัพท์ของอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานค่ะ ขอขอบคุณนะคะเว็บไซต์ที่มีสื่อการจัดการเรียนรู้น่ารักน่ารักรวมถึงภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ที่ครูแพรสามารถนำมาลงคลิปได้อย่างน่าสนใจนะคะ ขอขอบคุณเว็บไซต์นะคะ www.pinterest.com มาณที่นี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้สนุกไหมคะกับการเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ food, drinks and sweet นะคะ วันนี้เป็นการทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มรวมถึงเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับของหวานไปในตัวนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็ติดตามในช่อง YouTube ให้ครูแพรหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษในแต่ละระดับชั้น ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้ามาแล้วนะคะ ติดตามได้ที่ในช่อง YouTube และพิมพ์คำว่า iprae Suwannachart นะคะ แล้วก็ใครคนไหนสามารถอยากให้ครูแพรผลิตคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรายวิชาภาษาอังกฤษในเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาแจ้งบอกได้เลยนะคะ So I will see you in the next class, and today have a great day, everyone. Don't forget to do your homework. Have a nice day. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ